สวัสดีครับ ผมนายธนกิจ นามสกุลตระกูลคงสิงขรนะครับ นิสิตหกหนึ่งสามศูนย์สามศูนย์สองสองเก้าหนึ่งนะครับ อันนี้สำหรับโจทย์ข้อสองนะครับ โดยโจทย์ให้มาว่าถังทรงกระบอก โดยที่มีความดันในถังนะครับ สามจุดหนึ่ง เมกะปาสคาล มีความเค้นตั้งฉากสูงสุด ยี่สิบ เมกะปาสคาลนะครับ และตัวถังและฝาปิดนั้นทั้งสองด้านเนี่ย แล้วก็ตัวถังด้วยนะครับ หนา สิบ มิลลิเมตรนะครับ เป็นเหล็ก จงหากอไก่ครับ รัศมีของถัง ข้อขอไข่ ความเค้นเฉือนสูงสุดที่ฝาถังนะครับ ข้อเขียนเขียนโจทย์ไม่ครบครับ โดยมีค่า ความปลอดภัย เท่ากับ ศูนย์จุดห้า นะครับ โดยวิธีทำขั้นแรกนะครับ ค่าความปลอดภัยหรือ เอฟ เอส เนี่ย เท่ากับ ความเค้นที่ใช้ส่วนความเค้นทั้งหมดนะครับ ค่าความปลอดภัยให้มานะครับเป็น ศูนย์จุดห้า ความเค้นที่ใช้เราไม่รู้นะครับ ส่วนความเค้นทั้งหมดโจทย์ให้มาครับ ยี่สิบ เมกะปาสคาลนะครับ ดังนั้นนะครับความเค้นที่ใช้เนี่ยคือ สิบ เมกะปาสคาลนะครับ ที่ฝาปิดนะครับ ความเค้นฝาที่หนึ่งเท่ากับความเค้นที่ฝาที่สองนะครับ คำนวณได้จากสูตร พี อาร์ ส่วน สอง ที นะครับ โดย P โจทย์ให้มานะครับเป็น สามจุดหนึ่ง เมกะปาสคาลนะครับ R ในที่นี้โจทย์ต้องการหานะครับ R เนี่ยเป็นความเป็นรัศมีทั้งหมดนะครับ โดยมันถังนี้หนา สิบ มิลลิเมตรนะครับ ก็จะเป็น R ลบสิบ ตรงนี้มิลลิเมตรนะครับ ส่วนด้วย สอง T คือความหนานะก็คือ สิบ มิลลิเมตรอีกนะครับ จากตรงนี้นะครับ ค่า ค่าความเค้นนะครับ มันก็คือ สิบ เมกะปาสคาล เท่ากับ สามจุดหนึ่ง เมกะปาสคาลนะครับ คูณอีก R ลบสิบ มิลลิเมตรนะครับ ส่วนด้วย สอง คูณ สิบ มิลลิเมตร มิลลิเมตรนี้ตัดกันนะครับ เมกะตรงนี้นะครับ คิดเลขแล้วตรงนี้จะเหลือค่าค่า R นะครับ ซึ่งคิดได้ R เท่ากับ หกสิบสี่จุดห้าหนึ่งหก เมตรนะครับ ตอบสำหรับข้อกอไก่นะครับ ส่วนข้อขอไข่เนี่ยถามหา T max นะครับ สามารถคิดได้จากหนึ่งส่วนสอง ซิกมานะครับ หนึ่ง ซิกมาหนึ่งเนี่ยตรงนี้จะได้เป็นหนึ่ง ก็คือ สิบเมกะปาสคาลนะครับ คิดแล้วจะเหลือห้าเมกะปาสคาลนะครับ คำตอบสำหรับข้อขอไข่ครับ ห้าเมกะปาสคาลนะครับ